สวัสดีครับยิ้มสยาม ท.เทพซุนกวนครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ท.เทพซุนกวนครับ
อยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
อยู่บุรีรัมย์เลยอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ซ้อมเรามั้งครับ
พี่ๆเพื่อนในค่าย
กระพลในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
17ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
163ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
50 51ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ผมเรื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับลุงสามบี ยังไม่เคยต่อยกันมั้งเคยไหมยังเหรอนี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งไปต่อยเขายัง
อะไรครับ
เขามวยสไตล์อะไรของลุงสามบี
บู
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนยังไง
เราดูบนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราเราไปแก้ไขบนเวทีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ไป ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินตอนนั้นต่อยกับใคร
ไปกับญี่ปุ่นครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้น็อกครับ
แพ้น็อกมาเหรอ วันนั้นเวทเท่าไหร่
105 ปอนด์
105วันนี้ต่อย106เนาะถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินอยู่3 ขีดครับ
อ๋อก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
90 100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะนะคุมมากี่กิโลครับ ประมาณ
3 โลครับ
3 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ
50-60ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์
เด็กบุรีรัมย์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์
วันนี้เต็มที่นะวันนี้ต่อยคู่ที่2ช่องทูด้วยขอให้น้องโชคดีไปมาครับ